สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเซลล์มะนาว Honda โคราชนะคะ ในช่อง YouTube ของเซลล์มะนาวเองสำหรับวันนี้ค่ะมะนาวมารีวิวรถที่จะเตรียมส่งมอบรถให้ลูกค้านะคะสำหรับคันนี้ค่ะเป็นรถยนต์ Honda CRV Turbo Grade ES สีขาวมุกนะคะสำหรับคันนี้ค่ะก็เป็นรถของลูกค้ามะนาวเองนะคะ ก็สำหรับลูกค้านะคะที่ตามหารถยนต์ Honda CRV Turbo 5 ที่นั่งนะคะ ตอนนี้ที่โชว์รูมมะนาวก็จะมีอีก1คันนะคะ ที่ยังว่างพร้อมส่งมอบอยู่ ก็สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามทาง LINE แอดได้เลยนะคะ มาค่ะสำหรับคันนี้เดี๋ยวเรามาตรวจสอบความเรียบร้อยไปพร้อมๆกันเลยนะคะ Honda CRV Turbo Grade ES นะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,599,000 บาทค่ะสำหรับคันนี้เป็นสีขาวมุกนะคะ ก็จะมีค่าสีบวกเพิ่มอีก 12,000 บาทค่ะ ก็สำหรับคันนี้นะคะ ติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งทั้งหมดแล้วนะคะสำหรับฟิล์มรอบคันและบานหน้านะคะ คันนี้มะนาวให้ลูกค้าเป็นเกรดเซรามิก 3M นะคะ CM Plus นะคะ ก็ความเข้มคันนี้ค่ะอยู่ที่บานหน้าอยู่ที่ 60% นะคะ แล้วก็รอบคันอยู่ที่ 80% ค่ะสำหรับอุปกรณ์ภายนอกนะคะ ไม่ได้มีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ ก็เดิมๆนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย กระจังหน้าสีดำนะคะ เป็นสีดำแบบนี้ แล้วก็สำหรับรถยนต์ที่เป็นเทอร์โบนะคะ ก็สัญลักษณ์โลโก้ก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นกรอบสีน้ำเงินนะคะ ก็จะบ่งบอกความเป็น EHEV นะคะ กระจังหน้าสีดำนะคะ มีไฟตัดหมอกมาแล้วนะคะ แล้วก็สำหรับไฟเลี้ยวนะคะของ CRV Turbo Grade ES นะคะ ก็จะเป็นแบบ sequential นะคะสำหรับล้อรถยนต์นะคะ เป็นขนาดขอบ 18 นิ้ว ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลย กระจกมองข้างนะคะ มี Honda Lane Watch มาด้วย แล้วก็คันนี้นะคะมะนาวมีติดตั้งกันรอยมือจับประตูให้ลูกค้านะคะ ก็จะเป็นงานของ Mugen นะคะสำหรับด้านในนะคะคันนี้มะนาวมีติดตั้งไฟส่องสว่างที่เท้าให้ลูกค้าเพิ่มเติม แล้วก็สำหรับเครื่องยนต์นะคะ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรนะคะ 4 สูบ 16 วาล์วนะคะ 190 แรงม้า สามารถรองรับ E85 ได้นะคะสำหรับบริเวณด้านท้ายนะคะสำหรับบริเวณด้านท้ายของรถยนต์เปิดฝากระโปรงรถด้านท้ายมานะคะ ก็จะมีของแถมอื่นๆนะคะ ที่มะนาวแถมให้ลูกค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมอนรองคอ ม่านบังแดดนะคะ ผ้าคลุมรถนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเรียกว่าเป็นถาดท้ายนะ แล้วก็สำหรับคันนี้นะคะมะนาวมีแถมในส่วนของแผงครอบกันรอยสัมภาระท้ายนะคะ ให้ที่บริเวณนี้ด้วยนะคะเผื่อขูดเผื่ออะไรนะคะ ใส่ของลูกค้าก็ใส่ได้อย่างมั่นใจเลย เปิดใต้ถาดท้ายมานะคะสำหรับรถที่เป็นเทอร์โบนะคะ ก็จะมียางอะไหล่และชุดแม่แรงให้นะคะ จะอยู่ใต้นี้เลยใต้ถาดท้าย แล้วก็นะคะสำหรับบริเวณ ห้องสัมภาระ นอกจากนั้นไม่พอนะคะ ยังมีช่องจ่ายไฟสำรองให้อีก1ตำแหน่งนะคะ ที่บริเวณด้านท้ายตรงนี้เนาะเผื่อแบบว่าเรานั่งด้านหลังนะคะ อยากชาร์จแบตอะไรไว้สำรอง ก็สามารถชาร์จได้ที่จุดนี้เลยนะคะ ก็ต้องซื้อหัวแปลงมานะตรงนี้ แล้วก็สำหรับการปิดฝากระโปรงรถด้านท้ายนะคะ สามารถทำได้ 2 วิธีนะคะ ก็คือเราจะกดที่ปุ่มนี้ก็ได้นะคะ กด 1 ครั้งนะคะ ฝากระโปรงรถด้านท้ายก็จะทำการปิดให้อัตโนมัติ หรือว่าถ้าเรานะคะต้องการให้ฝากระโปรงท้ายเนี่ยปิดให้อัตโนมัติเนาะก็คือมีกุญแจอยู่กับตัวเรานะคะ แล้วก็กดที่ปุ่มนี้แล้วก็เดินออกห่างได้เลยนะคะ ค่ะเรามาเช็คกันต่อ ก็สำหรับแถวที่2นะคะ คนนั่งด้านท้ายด้านหลังเนาะก็ปูพรมให้แล้วเรียบร้อยนะคะเบาะนั่งก็สามารถพับได้เลยนะคะ พับได้ง่ายเนาะ แล้วก็สำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็จะมี Sunroof นะคะ เดี๋ยวมะนาวเปิดให้ดู สำหรับเบาะนั่งคนขับนะคะ ก็เบื้องต้นที่มะนาวแจ้งไปเนาะก็สามารถ ปรับระดับสูงต่ำได้นะคะ ก็เป็นเบาะแบบไฟฟ้าเนาะรวมถึงสำหรับรุ่นนี้นะคะ CRV Turbo เกรด ES นะคะ ก็สามารถ บันทึกตำแหน่งเบาะที่เราปรับนะคะ ได้ที่นี่เลย ก็วิธีการปรับนะคะ เดี๋ยวมะนาวจะแยกคลิปไว้ให้เนาะก็คือสำหรับรุ่นนี้นะคะ เขาจะสามารถบันทึกได้นะว่า ถ้าเราใช้กุญแจนะคะ หมายเลข1เนาะเราก็กดหมายเลข1แล้วก็เราก็บันทึกตามที่เซตได้เลยนะคะ ถ้าเราใช้กุญแจหมายเลข2นะคะเขาก็จะปรับให้ตามที่เราเซตไว้ตั้งแต่แรกเลย ถัดมานะคะ ตอนนี้ค่ะทุกคนมะนาวนั่งอยู่ภายในรถยนต์นะคะของลูกค้าเนาะก็พวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ ที่สามารถควบคุมในส่วนของเครื่องเสียงก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีควบคุมในเรื่องของ Honda Sensing นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ Honda Sensing ที่มีอยู่ในรุ่นนี้นะคะ จัดเต็มมากๆเลย ก็ไม่ว่าจะเป็นนะคะ CMBS นะคะ ก็คือเตือนกันชนด้านหน้าเนาะ L-Class นะคะ ช่วยให้รถอยู่ในช่องทางเดินรถนะคะ แล้วก็จะมี RDM with RDW นะคะ ก็คือ เตือนและช่วยควบคุมให้เราอยู่ในเลนนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีล็อกความเร็วนะคะของรถยนต์เนาะ แล้วก็มีแจ้งเตือนนะคะ เมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่ LCDN ก็คือ ระบบความปลอดภัยนะคะ Honda Sensing เราจัดมาให้ทุกรุ่นเลยนะคะ ก็คือ Honda Sensing เป็นระบบความปลอดภัยที่แบบอัจฉริยะมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็มะนาวได้ใช้เองกับตัวก็บอกเลยว่าดีมากๆค่ะ แล้วก็สำหรับ ภายในรถนะคะก็คือในรุ่นของ ES นะคะเขาก็จะตกแต่งคอนโซลด้วยลายไม้แบบนี้เลย นะคะ หน้าจอก็จะเป็นทัชสกรีนนะคะ เป็น Advanced Touch รองรับได้ทั้ง Android Auto นะคะ Apple CarPlay จะเป็นแบบไร้สายนะคะ แล้วก็สำหรับกล้องบันทึกหน้ารถนะคะคันนี้มะนาวก็ให้เป็นของแท้ Modulo เลย สำหรับแอร์นะคะแอร์ก็จะเป็น สามารถปรับว่าแยกซ้ายขวาอิสระได้เลยนะคะ ทางนี้หนาวก็ปรับลดหรือเพิ่มได้แล้วแต่เรานะคะ ปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาอิสระสำหรับด้านหน้านะคะคอนโซลตรงกลางประมาณนี้ก็จะมีเป็น Type C1 นะคะ Type A1 แล้วก็มีช่องจ่ายไฟสำรองให้อีก1แล้วก็รุ่นนี้ค่ะมี Wireless Charger แล้วก็สำหรับ Wireless Charger นะคะ อันนี้มะนาวแนะนำลูกค้านิดนึงนะคะ ให้สังเกตว่า เราวางถูกตำแหน่งไหมนะคะ เคสเราหนาไปไหม นะคะ ก็เช็คดูอีกทีนึง แล้วก็ต้องเป็นโทรศัพท์ที่รองรับด้วยนะ แล้วก็ในเรื่องของโหมดการขับขี่นะคะของ เทอร์โบนะคะ ก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน 2 โหมดนะ ก็จะมี Econ และ Sport ก็ถ้าต้องการขับขี่แบบประหยัดนะคะ ขับในเมืองก็แนะนำให้กด โหมด Eco นะคะEcon เนาะแล้วก็ ค่อยๆขับไป เขาจะช่วย save พลังงานทุกๆอย่างหลายๆอย่างเลย คอนโซลกลางนะคะ ก็จะมีเบรกมือไฟฟ้าเบรกโคนะคะ ระบบที่ช่วย ชะลอความเร็วณขณะที่เราลงทางลาดชันนะคะ ก็ใช้ปุ่มนี้ได้เลยสำหรับเกียร์ก็เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ในรุ่นนี้มะนาวจะบอกว่าเขามีเป็นแบบว่า ระบบเปิดปิดไฟหน้าให้อัตโนมัตินะคะ อันนี้ก็ทำงานร่วมกันกับ Honda Sensing ที่ชื่อว่าระบบปรับไฟหน้าให้อัตโนมัตินั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าเราสังเกตนะคะ ขีดนี้ก็จะอยู่ที่คำว่าออโต้เนาะ ก็ถ้าเราอยู่ในที่มืดนะคะ รถเราก็จะทำหน้าที่แบบว่าเปิดไฟหน้าให้เราอัตโนมัตินะคะ แล้วก็เราก็เปิดไฟตัดหมอกได้ที่บริเวณนี้ แล้วก็บวกลบนะคะที่พวงมาลัยที่เราเห็นก็คือ ถ้าอยู่ในรถยนต์นะคะที่เป็น เกรดเทอร์โบนะคะหรือทั่วไป ที่ไม่ใช่ eHEV นะคะ ตรงนี้จะเป็น Paddle Shift ซึ่งเราสามารถปรับเปลี่ยนเกียร์นะคะได้ที่บนพวงมาลัยได้เลย แล้วก็สำหรับการปัดน้ำฝนนะคะ ก็จะเป็นแบบปัดแบบหน่วงอัตโนมัตินั่นเอง แล้วก็บริเวณคอนโซลกลางนะคะ สามารถวางแก้วน้ำได้อีก 2 ตำแหน่งนะ แล้วก็หน้าตากุญแจนะคะ จะเป็นลักษณะประมาณนี้ ในวันรับรถนะคะ ลูกค้าจะได้รับทั้งหมดด้วยกัน 2 ดอกนะคะ ก็เวลาใช้เลือกใช้ดอกใดดอกหนึ่งได้เลย แล้วก็จะมีพักวางแขนนะคะ ตรงกลางตรงนี้ก็สามารถเก็บของได้เยอะมากๆเลย ถัดมาซันรูฟนะคะ ก็เดี๋ยวมะนาวเปิดให้ดู จะเป็นแบบ one touch นะคะ ถ้าตัวที่ปิดตรงนี้นะคะ สามารถเปิดได้สุดเลย แต่ถ้าในส่วนของ Sunroof จะได้ประมาณครึ่งบานแบบนี้ ถ้าปิดนะคะ ลูกค้าก็เลื่อนไป One Touch ก็คือกดเพียงหนึ่งครั้งนะคะ เขาก็จะทำงานให้อัตโนมัตินั่นเองค่ะ แล้วก็สำหรับอีกหนึ่งระบบนะคะ ที่เราไม่พูดถึงไม่ได้เลยเนาะก็จะเป็นในเรื่องของกล้องรอบทิศทางเลยนะคะ คือเดิมเนี่ย น้ำมันสตาร์ทรถแป๊บนึง คือเดิมใช่ไหมคะ ถ้าเรา ใส่เกียร์ R ถอยหลังใช่ไหมคะ เกียร์ R ถอยหลังเนาะก็จะขึ้นรูปแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นการทำงานของกล้องรอบทิศทางนะคะ ก็เราก็สามารถกดดูได้เลย ก็จะเป็นเลนกว้างเนาะ อันนี้เลนตรงๆนะคะ แล้วก็ถ้าเราไม่กดล่ะถ้าเราไม่ใส่เกียร์ R ถอยหลังนะคะ ก็สามารถกดได้ที่ปุ่มบริเวณนี้ของการปัดน้ำฝน นะคะ ก็จะขึ้นมาแบบนี้เหมือนกัน เราก็สามารถเลือกดูมุมมองได้นะคะ เพียงกด ครั้งเดียว แล้วก็ กล้องด้านซ้ายเนาะที่ดูมุมอับนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของ Honda Lane Watch นะคะ ถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะคะ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลย หรือถ้าเราไม่ได้กด เขาเรียกว่าถ้าเราไม่ได้เปิดไฟเลี้ยว แต่เราอยากกดดูนะคะ ว่ามุมอับที่ เราไม่สามารถมองเห็นเนาะก็สามารถกดได้ที่ปุ่มบริเวณนี้นะคะ จะอยู่ทางก้านไฟ กดหนึ่งครั้งนะคะ ก็จะขึ้นประมาณนี้เลย แล้วก็สำหรับ CRV รุ่น ES นะคะ ก็จะมี Honda Connect มาให้แล้วนะ ก็สามารถเปิดใช้งานได้เลยนะคะ ก็ฟรีค่าสัญญาณให้ 1 ปี ก็สำหรับลูกค้านะคะที่เข้ามาชมคลิปเนาะแล้วก็สนใจที่ จะออกรถยนต์ Honda นะคะ ก็สามารถติดต่อเซลล์มะนาว Honda ได้เลยนะคะ รุ่นนี้ยังมีว่างพร้อมส่งมอบอีก 1 คันนะคะ ตอนนี้ก็แคมเปญโปรโมชั่นดีมาก ๆ เลย มี Honda Exclusive Care นะคะ ดอกเบี้ย 0%แล้วก็มีของแถมอื่น ๆ อีกมากมายนะคะ สนใจออกรถยนต์ Honda ติดต่อเซลล์มะนาว Honda โคราชนะคะ เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ